แล้ววันนี้ลำดวนก็อยู่กับพ่อควานนะคะ แม่ควานกับพ่อควานก็ช่วยกันอาบน้ำให้กับเจ๊ลำดวน
อย่างน้อย
วันนี้น้องมิกก็มาเล่นด้วยนะคะ มาดูยายลำดวนอาบน้ำ
ลำดวนอาบน้ำ
อืม
นะลำดวนนะ
เอาก็ไปช่วยกันไป
ลำดวนหนาวไหมถาม
ลำดวนหนาวไหม
ดวนไม่หนาวครับ เย็นสบายเลยครับ
พี่มิกอาบน้ำกับยายดวนไหม
อาบบ่
อาบไหมอาบน้ำไหม
มันเย็น
ถอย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 
เย็น
แสบตาเลย
แสบตาสีแดดร้อน เดี๋ยวนี้หูจะเขินได้เดี๋ยวนี้
ใครแม่น้องพดน้ำแม่
อะไร ไหนอะไร
ลำดวนมาแล้ว
น้ำแล้ว
บ่ได้ถูขี้ไคลเลย
อาบอยู่นี่บ่ได้ถูขี้ไคลแล้วบ่มีหม่องถู ไปถูอยู่เสาจนดากเลินหมด เสาทั้งหลัง
ขั้นแล้ว มีท้องก็บ่เคยเปียกน้ำจักเที่ย
ขั้นแล้วบ่ค่อยได้ถู บ่มีหม่องถูเนาะ
นี่
อุ้ยหัวต่ำตั้งแต่สีดำพุง เจ็บบ่ละ
เห็นไหม
ไม่เจ็บ
ยกขาแล้วนั่นสีดเล็บให้เขาแน่นั่นก็ยกขาให้
ลำดวนยกขา นั่นไงเห็นไหม เราจะยกขาตามมา
คันตีนคันตีน ลำดวนคันขา
จองหรือไปเฮ็ดงานถึงประเทศนี้
จองไปขายผลไม้
มันก็ไปขายผลไม้
เออ เอารถไปขายรถเจ้าของนะ
บ่ไปขายเป็นลูกน้องเขา
เออว่าจะไปขันไปขายเองยาเลย
ลอง
ขายเองบ่ไหวแล้ว
บ่มีทุนดอก
อืม
ไปเป็นลูกน้องเขาเอา
ลองเขาขี่เขาขึ้นมาแล้ว
อืม
ทุกอย่างอะไร
เงินเฮ็ดรถอะไรมันได้เงิน
ขี่ก็ได้
ถือว่าเป็นลูกน้องเป็นไอ้นี่เขาแก้กับเป็นรถ
รถกับคน
น้องเขาดีที่สุดสมัย
เป็นลูกน้องแฮงบ่เสี่ยงซุมื้อนี้เป็นเฒ่าแก่บ่ได้ดอก เสี่ยงแฮง
หันตูดไปให้แม่ หันตูดไป ตูดไปให้แม่
ตบมือให้ลำดวนแล้ว
รถให้
เก่งมาก
เอาขายได้บ่ได้เขาก็ยังได้ค่าแรง
เฮ้ย
แต่มันขายปลาก็ยังละมือไอ้ ละมือจ่ายค่าลูกน้องจ่ายค่านั่นไอ้แล้วก็เจ้าของบ่เหลือจักบาทขาดทุนก็มี
แทบสิบ่เหลือก็มีเนาะ
ขายไปขาดทุนน่ะ
มันขายได้น้อยได้ค่ารถค่าเรือค่าไปค่ามา
บัดนี้ค่าไอ้
ค่าอยู่ค่ากินค่าตลาดตะลิ่ง
ค่าตลาดก็เดือนละ30,000เหรอ
โอ้แพงเนาะตลาดเนาะ
ตกใจหมด
เขาลดบ่นี่ช่วงโควิดนี่
บ่มีรถ
เออ
นี่แต่มันจะเอาอย่างเดียว
เงียบแฮ่งตลาดแฮ่งเงียบเงียบ
ขายได้บ่ได้
ดูลำดวนกินน้ำ
ได้มันเบิดเสมอ
ขันขายหมดซุมื้อซุมื้อก็แค่นี้มันขายบ่หมดนี่ติมันไอ้กำไรมันก็เหลืออยู่อันนี้ติ
ดู ดูดวนกินน้ำ
อันไม่เจ้ามันกินอยู่น่ะ
ถอยกินน้ำก่อนไป ดวนกินน้ำหน่อย ถอย
อืม
ถอยดวนถอย
พี่มิกขี่ไหมขี่กับตาไหม
ขี่ไหม
ไม่ขี่ย่านอะไร
ย่าน
ย่าเหมือนน้องลิซ่าเลย
ทำไมพูดไทยแล้วทำไมเธอพูดว่าย่านน่ะ
นี่ขี่ย่าน
เหมือนลิซ่า
ภาษาไทยไม่ได้เหรอย่านน่ะ
ไทยมัน
ย่านตรงนี้
งามชีวิต
ย่านตรงนี้
ย่านตรงนี้
ไทยแต่อ่านงามเนาะ
ย่านลำดวนไหม
อันรถอาจอดก็จอดอยู่ซื่อๆตัวนี้
ย่าน
เอาไปเฮ็ดงาน
ขับไปเฮ็ดงานลังมือ
น้องมือเอามอไซค์ไปน้องมือเอารถใหญ่ไป
นี่ นึกว่าจะจอดอยู่ซื่อๆมันรถสี่ประตูติ
ถอย
อ๋อแก๊สธรรมดา
อ๋อ
เออครับ
เปิดแคบนั่นเปิด
อะไรนะ
ก็ไปแคป
แคบได้
ตา
เปิดได้
เออ
ซุมื้อ ว่าแต่ไอ้ มันแต่นี่ไป
เอาอีกบ้างหมุนมาเอาหนามาได้เอาอีกบ้าง
ถอยมา เล่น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 
เอ๊ะ
กินน้ำเยอะๆหน่อยถอย
หูบ่เปียกเลยข้างนี้
เอาน้ำน้ำ
สั่งหน่อยนะคะสั่งหน่อย
ได้ไปขี่กับตา
อยากซื้อช้างไหมบอกพ่อซื้อให้ บอกพ่อหน่อยคุณน่ะซื้อให้
พ่อใหญ่พุทธสิมีเงินพ่อใหญ่พุทธสิมีเงินใส่พุ่น
<laughs>
ให้พ่อใหญ่เขาพุ่นแล้วซื้อให้
ซื้อตัวน้อยๆเดี๋ยวจะไม่เลี้ยง
ได้บ่ใต้เบิ่งตัวน้อย
มิกไม่ต้องซื้อช้างหรอกมาเอาเลี้ยงยายดวนเลย ดูทำดูทำ
ๆล้างเท้าเลยล้างเท้า ล้างไงเนี่ยมันคัน
อยากเลี้ยงไว้
หืม
อยากเลี้ยงไว้
อยากเลี้ยงอะไรไว้
บ่ได้เอานั่นมาโหดให้
อืม
มีเงินไหมล่ะ ซื้อบ้านได้หลังนึงเลย ช้างอ่ะ
ล้างสะอาดเลย
ไหนอ่ะ ช้างลำดวนเหรอ
เออ
ตัวนู้นเหรอ ไม่เคยเห็นช้างเลย
อืม
อ้าวไปได้
เด็กมันขี้อยู่แล้ว ทำไมมันขี้อีก
ให้สะอาด
อืม
นี่
<laughs>
นี่หำยกตีนมาล่ะ
บักปากแปดเอ้ยเนาะ
เดี๋ยว ไปด่วน
ไปทางนาลูกไปทางนา